มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกของวันนี้นะครับ กับ ทีมงานต่อนกเขาในเชิงอนุรักษ์นะครับ ของ อาจารย์เทพพิณทองนะครับ วันนี้ นำทีมด้วยเซียนเป็ดนะครับ นกต่อ คูอ่างนะครับ เทพประทานนะครับ มาออกทริปแรกนะครับ มาดูสิครับหน้าตาจะเป็นยังไงครับ เก็บเสียงเล็กนะครับ ก็พอเลี้ยงนะครับตัวนี้ ไม่รู้จะเป็นครู เทพพนมหรือเปล่ามันอยู่ไกลนะครับ เมื่อกี้ ดูในพานแล้วนะครับ ในพานเรามาเลยครับ โอ้โหไปหาอย่างน้อยพ่อใหญ่ หาปลาเอา กดไลค์กดแชร์นะ FC ทุกท่านเด้อ ตกของกับพี่น้องไง โอ้ยมีหาแต่เศร้า เอามาเบิ่งโอ้ยตัวของมันนี่พี่น้องไงเกือบปลาคอใหญ่เอาไปกินมาเด้ เทพประทานนะครับครูอ่างนะครับ อ่างสุดนะครับตัวนี้ สั่งมาจากชัยภูมินะครับ โดยค่าตัว 5,000 บาทนะครับ โอ้โห มาครับมาครับ สวยครับตัวนี้สวยครับ โอ้โหเซียนใหญ่เอากดไลค์นะครับเซียนใหญ่ นี่ครับ เทพประทานนะครับ มาดูลายดิดูลาย ดูขาหน่อย ขาสวยนะครับ โอ้โห FC ท่านไหนอยากได้ไปเลี้ยงก็ติดต่อได้นะครับ ขออนุญาตเอานกออกก่อนนะครับ ขออนุญาตปลดนกนะครับผม